อ้าวแล้วก็ขอกราบสวัสดีกับทุกคนด้วยนะมันท่านก็อยู่ในส่วนของ Just Crazy Game กันอีกครั้งหนึ่งนะ บอกตามตรงเลยว่าหลาย EP ที่ผ่านมาที่ผมเล่นเกมแนวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่มันช่างเหนื่อยซะเหลือเกินนะ ไม่ว่าจะเป็น Devoken ที่ผมไปเล่นมา แต่ว่าไม่ได้อัดลงช่องให้ดู Arcane Riot ที่น่าจะเป็นคลิปหากินของช่องนี้แล้วล่ะ แล้วก็จะมีไหนจะมีพวก Aquaman จะอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วก็มีพวก roguelite ที่ตอนนี้มันก็ดันบิดหนีผมไปซะแล้ว และไหนวันนี้ผมก็ยังจะมาเจอเกมใหม่อีกแล้วนะ ที่มีชื่อว่า Nethros อ่านอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ มันอาจจะอ่านว่า Neron แต่ผมจะเรียกว่า Nethros แล้วกันนะ น่าจะเป็นเกมแนว roguelite ไม่รู้ว่าทีเดียวตายหรือเปล่า ถ้าหากแบบมีจำนวนการตายไหม แต่อาจจะเป็นเกมฟาร์ม ซึ่งผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเกมนี้เลย แค่ว่ามันอยู่ในหน้า recommend ของผมอะนะ New Game เฮ้ยทำไมมันดูคุ้นๆวะ อันนี้คืออะไรเอ่ย โอ้โห ชื่อ ทำไมผมรู้สึกว่าแบบนึกถึง ทำไมผมรู้สึกนึกถึงตัว Devoken เลยนะ Origin เผ่าพันธุ์ Origin ต้นกำเนิดอะไม่รู้แหละเป็นอะไร โอ้โห ผมไม่รู้อะไรเลยเนี่ย มนุษย์ แล้วกูเป็นเผ่าอะไรเนี่ย เผ่าดูตรงไหนวะ reroll โอ้125 reroll เจ๋งไปเลย weapon อาวุธเริ่มต้นเหรอ หมัด ดาบ sword คาตานะ spear ทำไมผมได้กลิ่นอายว่ามันจะเหมือนกับ Devoken เลยนะ แต่เรายังตัดสินเพียงแค่หน้าเมนูไม่ได้หรอก เอาเป็นว่าผม มันเป็นการเริ่มต้นนะผมยังไม่รู้อะ เพราะฉะนั้นถ้าผมเป็นเผ่าแมวผมคิดว่าน่าจะต้องเน้นความรวดเร็ว ผมจะขอเล่น rapier แล้วกันนะ อันนี้ก็หน้าตาซูมไม่ได้เหรอ เอานี่คิ้ว นี่คิ้ว นี่คืออะไรทำไมหน้าตาเหมือนกันหมดเลย ผมมองผมซูมไม่ได้หรือมันซูมได้กันนะ ไม่รู้แหละ อันนี้ก็เมาส์ปาก อ๋อ เปลี่ยนสีได้ โอเค อันนี้น่าจะเป็นตัวผมแหละ แต่ผมคิดว่าเกม โอ้ เดี๋ยวนะ เกมเครือญาติอะไรวะเนี่ย แพนโดล่า เอาล่ะ อันนี้คือให้เลือกอะไรอันนั้น อ๋อ เลือกเมืองที่จะไปเกิดสินะ The Kingdom Kingdom Full People นี่ละกัน ดูท่าจะ ดูดี โอ้โห เล่นเกมอะไรอยู่เนี่ยเฮีย เกมดูเดี๋ยวนะ Oh my god โอ้ฉันสัมผัสได้ว่ามัน โอ้นี่เกมอะไรวะเนี่ย ไปแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมผมรู้สึกว่าผมต้องไปหาข้อมูลมาสักนิดหน่อยแล้วล่ะ โอเค ผมเท่าที่ไปดูมาเนี่ย ผมคิดว่าเนรอนน่าจะเป็นเกมใหม่ที่เพิ่งเปิดแบบเปิดเลยแบบเปิดจ๋าๆเลยนะ ก็คือ ผม ต้องไปดูข้อมูลก่อน เพราะผมไม่รู้วิธีเล่น แต่ผมก็น่าจะเดาจากการเล่นเกมแนวนี้มาเยอะๆเนี่ยผมน่าจะเดาไม่ยากนะนี่เดี๋ยวฉันคุยกับไอ้นี่ก่อนเลยเหมือนเดิมครับ นี่ไม่ใช่คลิปสอนเล่นครับ แต่นี่เป็นผมก็เพิ่งมาเล่นเหมือนกัน level up จากการคุยไอ้นี่ you get yourself really เอาล่ะคำถามคือเขาให้เราไปไหน เขาอาจจะให้เราเดินไปตามต่างๆเนี่ย เช่นมีตรงนั้นมี complete alchemist quest ผมน่าจะต้องไปทำ quest ที่มันขึ้นใน map ให้หมดก่อนนะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ผมเดาไว้ก่อน Alchemist Quest asset รับ quest มาแล้ว ก็เลย Alchemist Easy enough อะ อะไร Alchemist motion moon chart bit to be fine thank you info โอเค ผมไปรับ quest อะไรมาไม่รู้แหละ แล้วมัน โอเค กด tab เพื่อเป็นการดู stat สินะ เลเวล2 2 stat point มีโซ มีรีโซนา มีโซ เอาละผม อัพได้ไหมเอาโอเค อัพได้แต่ผม มาแย่ละไม่รู้ซะด้วยสิว่าพวกนี้คืออะไรวะ เอาแล้วล่ะคุณผู้ชม รู้สึกเหมือนจะเล่นเกมนี้ยากขึ้นยังไงก็ไม่รู้แล้ว นี่ก็ quest โอ้เกียร์เหรอ เย็บ ไม่เป็นไรอะ บูปินโอเคซึมซับ แล้วตรงไหนคือคาบของ นี่เหรอ อ๋อโอเค blacksmith นี่คือที่ craft ของสินะ หรือเปล่า น่าจะใช่ ส่วนตรงนี้ล่ะ ขออภัยด้วยนะถ้าออกเสียงผมเตยๆนิดหน่อยนะพอดีว่าผมเพิ่งตื่นอะพอตื่นมาก็เจอเกมแบบนี้เลยนะ อ๋อ นี่ที่ครับของต้องการอะไรบ้างเอ่ย6 silver กับ1โกเหรอ รู้สึกว่าหน้าต่าง UI ที่คราฟของนี่คล้ายๆกับ roguelite เลยนะ แต่ที่ผมสงสัยแล้วอยากรู้ก็คือ มันให้ผมไปรับ quest อ๋อโอเค นี่ปะ น่าจะอันนี้นะ ทำไมผมกดอะไรไม่เห็นได้เลย โอเค คือผมอยากรู้ว่าผมจะดูหน้าต่าง quest ตัวเองได้จากตรงไหนวะ เดี๋ยวก่อนสิลูกพี่ ยังไม่รู้ แล้วมัน เดี๋ยว shift lock ไงวะเนี่ย เดี๋ยวสิฉัน shift lock ไม่เป็น ไม่ shift lock ไงวะ alternate control ก็ไม่นี่หว่า โอ้แย่ละ โอ้มันไอ้เหี้ย shift lock ตรงไหนวะ โอ้เยี่ยม กูปิด shift lock เอาไว้ เปิดมากูก็ตายเลย กับไอ้เหี้ยนี่ เห็นว่าตัวนี้กุญแจด้วย เก็บไงวะ โอ้ไม่รู้อะไรเลยเนี่ยไอ้เหี้ย แย่แล้วเกมไม่มีไกด์ไม่มีหาอะไรเลยจับกูมาโยน แม่งดีโวเคนเฟสแรกก็ชัดแล้วเนี่ย ขนาดหน้า quest กูยังเปิดไม่เป็นเลยเพื่อน โอเคครับ กด alternate เป็นการ shift lock นะ แต่เมื่อกี้ผมปิดเอาไว้มันก็เลยไม่ได้ shift lock ให้ ซึ่งมันก็เหี้ยพอสมควร โอเค แล้วกลุ่มโจรแน่เลย NPC เหรอ มันจะสู้เราไหม ไม่ NPC จริงด้วย ยังไม่ใช่มอน ผมไม่รู้ว่ามันเห็ด เก็บไว้ก่อน ผมไม่รู้ว่ามันเปิดหน้าต่างดูตรงไหนอะผม ตรงนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็ quest อีกแล้ว มาลิ ชาวโฟ คืออะไรวะ What?
คืออะไรวะ โอ้ว่าโคตรนาน วง action อุ้ย อุ้ย ปิดผนึกซ่าศูนย์ไอ้เหี้ยไพลอนมะเนี่ย พัก อ๋อ อ๋อ เป็นเหมือนจุดพักปะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เดาๆไว้ก่อน มั่วๆ ว้าว ทางนี้เหรอ มันให้ไปตรงนี้เหรอ ทำไมมัน โอ้ ทำไมมันดูอันตรายและปราดเปรียวอย่างนี้วะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง จะไป station ต่อไปแล้วยังอันเก่ายังไม่รู้เลยนี่ทำอะไรเนี่ย ผมชอบแอนิเมชันการแบบ dash วิ่งแล้วก็หลบอะไรพวกนี้นะ มันแลดูแบบ แล้วก็การปีนด้วยเมื่อกี้เห็นอยู่ ปีนโคตรเท่เลย นะขอดู เออเนี่ยแหละ ปีนกลับหลังเลยนะ เจ๋งมากเลย ผมชอบนะ แต่อยากรู้เหมือนกันว่าเกมนี้เนี่ย ถ้าหากสู้มันจะเหี้ยเหมือนกับดีโวเคนเวลาแม่งปิงหรือเปล่า อันนี้ยางไม้ ยูนี้คอลเลคชัน5 moon shard กับ5เนี่ย moon shard กับ mushroom และยางไม้5เหรอ Remember moon shard is found in ถ้ำโอเค คือผมก็ไม่รู้อยู่ดีนะว่า quest หาจากไหน แต่ผมก็ mushroom ผมได้ครบละ ขาดยางไม้ โอเค เก็บยางไม้ เก็บยางไม้5นะ moon shard สามารถหาได้ในถ้ำจากข้อมูลที่ ผู้หญิงที่นอนอยู่ตรงนั้นบอกเราอะนะ แต่ผมขอแล้วถ้ำเกมนี้อยู่ไหนวะ เอ้ยหลงอ่ะ เราจะพากันหลงไปด้วยกันนะคุณผู้ชม miner โอ้น่าเห็น ตอนนั้นมีอะไรเลย miner quest อ๋อเจอทำละ ไปฮิว โอ้ยโหอะไรวะน่ะ โหกูยังไม่ทันรู้เหี้ยเลย ไหน moon shard moon shard moon shard นี่คืออะไรอ่ะ Silverwood นี่เห็ด อ๋อ โอเค ผมว่าผม moon shard ผมเจอแล้วล่ะ ไอเห็ดสีฟ้านี้นี่เอง ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้ ทำไมถึงอ่านว่า moon shard เลย ขอโทษด้วยนะผมแปลอังกฤษได้นิดหน่อยแต่อ่านนี่บันห่วยบรมเลยล่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะผมก็บางทีอาจจะเตรียมอะไรไว้ให้คุณอยู่แล้วโอเคมีแล้วโอเคได้ของมาแล้วเสร็จ quest แล้วได้อะไรมาบ้างเอ่ยนอกจากได้เงินกับเลเวลสินะแล้วเงินฉันจะดูตรงไหนว่าฉันได้เงินโอเคเงินอยู่ตรงนี้85 บาทโอเคผมยังไม่เจอมอนเป็นศัตรูเลยให้โชว์เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเมื่อกี้อะไรอะเฮ้ยเมื่อกี้ไต่กำแพงเออเชี่ยว้าวไม่ใช่โคตรเท่เลยว่ะโอเคมันเสร็จสำเร็จแล้วคุณผู้หญิงไม่เหมือนน่าจะเป็นจุด tutorial ของเกมนะผมคิดว่าอย่างนั้นโอเคขุดแร่ simulator โอเคการขุดต้องกด E เพื่อเป็นการอย่างนี้ด้วยอ๋อโอเคจะได้ไม่ต้องกดคลิกย้ำๆให้ตัวเองเมื่อยมือนะรู้สึกเหมือนว่าหินก้อนหนึ่งนี่น่าจะขุดได้ตามแร่ที่เราเห็นถ้ามี5ก้อนอยู่บนหินก็น่าจะขุดได้5รอบนี่นี่โอเคโอเคสิ่งนี้คืออะไรเอ่ยผมเพิ่งเห็นว่าบางคนมันมีสัญลักษณ์นี้ขึ้นหรือว่ามันเป็นที่ทั้งเมืองเลยนะเดี๋ยวผมจะไปคราฟของเอาละแมปก็ไม่ได้ใหญ่กูเดินหลงอะไรวะเนี่ย เฮ้ย Perfect ไงกูด ก็ไอ้โอเค ทำไมมันเริ่มเร็วขึ้นวะเนี่ย อาจจะไม่โดน perfect เลยเว้ย สวมใส่เหรอ เชด โอเค ผมเสร็จแค่คุณละ ต่อไปตาคนนี้ Did you talk my report? No, you're not. คุยกับใครนะ มิสเตอร์ รีฟอร์คนไหนอ่ะ คนนี้ blacksmith ไม่น่าใช่ คนนี้เสื้อ นี่ defense นี่มันเหมือนมีค่าเพิ่มพลังเวท20ด้วยน่าจะ สายเวท จะเอานี่แล้วกัน ธรรมดาธรรมดา โอเค ตัวกูทุเรศมากเลยไม่มีผมนี่ มันให้เราไปคุยกับใครนะ เฮ้ย เอาเมาส์ชี้นี่ก็ มีขึ้นด้วยนะ ผมยังสำรวจไม่หมดเลย ขอลองดูอย่างอื่นหน่อยดีกว่า สลาม กด R แทง แทง อ๋อ โอเค เข้าใจละ ตัวนี้เป็นถ้ำสลาม มีอีกไหม มีอีกไหม มัน perfect block ได้ไหมนะ ศัตรูพวกนี้มันไม่ใช่ คน มันยัง ผมไม่รู้ระบบ perfect block มันไม่ใช่คนอะนะ มันดูยาก ทดสอบ fall damage สิ อ้าว โห ถ้าเป็นดิวเคนตกแค่นั้นนี่โคตรเจ็บเลยนะ เดี๋ยวเจอสไลม์ตัวละ โอ้เหี้ยเพียบเลย <coughs> อ๋อ นี่ไง perfect block โอเค perfect block perfect block ได้อยู่ โอ้ย เลือดกู โอเค เอาละ ลองไปเผชิญหน้ากับโลกภายนอกหน่อยสิ เชี่ยทำไมบรรยากาศมันก็เปลี่ยนวะ ทำไมอยู่มันก็มาเวน่ากลัว ทำไมอยู่มันก็มาเวน่ากลัววะเนี่ย มันจะมีตัวอะไรโผล่มาไหมวะ แล้วสะพานมึงนี่จะทำไกลไปไหนวะเนี่ย โอเคมันจะตกได้ ผมไม่สนแล้วกัน โอ้เมืองใหม่ โอ้นี่เองเป็นนักขุดเหมืองเหรอวะ ตัวมึงดูอันตรายมากเลยนะเนี่ย โอ้ เฮ้ยไกเดอร์500มึง พอเลยเฮีย500 500จบทุกอย่าง นี่เหรอแผนที่อะไรวะ ผมต้องจำหน่อยแล้วล่ะ เอาละ เก็บ เก็บ นี่อะไรวะนะ มอส ออกซิเดียนมอส หน้าตาโคตรแปลกเลย เสียงเพลงประกอบก็ใช้ได้เลยนะ ชอบดี หืม อะไรครับเนี่ย โอ้ อะไรอ่ะ เข้าร่วมอีเวนต์แข่งกันเหรอ หรือว่ายังไง หรือว่าช่วยกัน อ๋อ มี2ทีมสินะ เอาละ เรารู้ตัวว่าเราไม่สามารถขึ้นตรงนี้ได้แน่นอน เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีทริคหน่อย โอเค เกาะไม่ได้อีกช่างมันแล้วกัน ตรงนั้นมี neutral เป็นกลาง New Act แล้วโอ้โหแล้วทีมผมมีแค่นี้จะเอาอะไรไปสู้กับทีมฝ่ายตรงข้ามเลยเนี่ย อะไรเจอแล้ว โอเคศัตรูตายแล้ว เฮ้ย ถึงแม้ว่าจะเป็นทีมกันแต่มันก็ยังตีโดนกันเองได้อยู่ฮะ แอร์คอมโบ อือหือ หือตาย ถ้าตายแล้วเราจะเกิดใหม่ได้ไหมเนี่ย โอเคตายเกิดใหม่ได้ โอเคอันนี้น่าจะ air combo แน่ๆ ไม่โดนเลยเหรอ ไม่ใช่เองสิ ไอหอกนี่มันเก่าจังวะ หรือว่าทีมผมแม่ง ไอ้ห่าเอ้ยคนอื่นเขาล้ำได้มึงก็จะมาขัดคอมโบเขาสิวะไอ้เหี้ย หอกดูขี้โกงมากนะสำหรับเกมนี้ อือหือ ที่เห็นผมไม่บล็อกนี่คือผมพยายามฝึก parry กับมันอยู่ <laughs> แล้วผมก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพราะว่าทีมผมน่าจะชนะขาด ฝั่งนู้นเขาน้อยด้วยแหละ ทั้งนั้นที่ทีมเขามีเยอะกว่าพวกผมอีกนะ แต่ถ้าหากเกมนี้ตายแล้วไม่ลบ ID เนี่ย ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องกังวลอะไร หรืออาจจะผมยังดูไม่เป็น แล้วผมว่าไอ้คริสตัลตรงนี้เนี่ย น่าจะมีผลด้วยแหละ รู้สึกเหมือน movement ของเกมนี้เนี่ย จะเป็นเน้น combat แบบเร็วๆฮะ พอเป็นแบบ พอเป็นช้าๆนี่แบบ ต้องแย่แน่ๆ เฮ้ย อื้อหือ มาดิ ผม perfect ได้แล้วนะ มึงก็หัดฟาดให้โดนคนนึง มาดิเอ้ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว ผมชอบมาก combat แบบเน้นเร็วๆเนี่ย ปุ๊บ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  ปุ๊บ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  รู้สึกเหมือนจะโดนลุมจังหวะนี้ ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าหากว่าคนดูคลิปมันแบบตาลายหน่อย งงๆ ผมว่าผมแทงโดนเขาโดนแล้วนะ แต่ทำไมเหมือนมันจะไม่ค่อยโดนเขาเลย ตาย โอ้ยโดนเพื่อนตีก็เจ็บเหมือนกันเอ้ยนี่มาล้างแค้นแล้วว้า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 วเอา ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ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  มา parry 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 ผมก็ยังคงแพ้ระยะหอกอยู่ดี ผมก็ยังคงแพ้ระยะหอกอยู่ดีแหละ แต่ว่าสนุกจริง เกมจบแล้วเราได้อะไรวะ เกมจบแล้วเราได้อะไรอ่ะ อืม อืม เกมจบแล้วได้อะไรวะเหี้ยละ ว่าแต่สนุกดีสนุกดีเกมมันเหมือนไม่ได้เน้นไปทางสู้กับมอนอะไรขนาดนั้นแต่ผมต้องไปหาข้อมูลเอาอีกทีนึง ว่าเกมนี้มันเล่นยังไงแล้ว mechanic ของเกมมันเป็นยังไงอะนะ แต่ที่รู้ๆก็คือถ้าหากเกมนี้ไม่มีตายแล้วไม่เป็น roguelite แล้วแบบตายแล้วของหายผมก็ ไม่ต้องกังวลแล้วละมัน เอาเป็นว่าภายในวันนี้เนี่ยสำหรับการ showcase ของ map ใหม่ที่มีชื่อว่าเนรอนเนี่ยก็ต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในทำคลิปต่อไปด้วยละช่วงนี้เนี่ยผมมีทั้งโปรเจกต์แล้วก็วิจัยนะ ซึ่งผมมีงานโปรเจกต์2แล้วก็วิจัย1ซึ่งทำให้ผมเนี่ยไม่มีค่อยมีเวลาว่างมานั่งตัดคลิปลงช่องเท่าไหร่เลยนะ แต่ผมสัญญาว่าเดือนหน้าที่จะถึงนี้เนี่ยหรือว่าเดือนตุลาเนี่ยต้องเป็นเดือนที่สนุกอย่างแน่นอนเพราะว่าเป็นเดือนผีแล้วพวกผมเนี่ยจะมาเล่นเกมผีกันนะไปละ